นี่รถเขาเจ้าลุยขนาดได้แห้งเด้อพี่น้อง อ่ะโอ้ โอ้ โอ้แห้ง วิวธรรมชาติในหมู่บ้าน ตะโลนะพี่น้อง อ่ะในยามเช้าๆ อากาศหนาวเย็นพี่น้อง เขตชายแดน เวียดลาวเวียดนามเนาะ เมืองเชโปนแขวงชนะเขตนะ หมู่บ้านนี้เขาได้หน้าแซง คอยโอ้ หมอกควันเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องนอนอยู่บ้านตะโลนะ อ่ะ ได้พี่น้องโอ้ไก่ป่าผู้ เสียงนกฮ้องเชลๆบรรยากาศยามเช้าหมอกควันเต็มเลยพี่น้อง อืม อากาศปลอดโปร่ง อ่ะเมื่อยจากการท่องชนบทพี่น้องมา พักกินข้าวเอาแห้งก่อนเนาะ อ่ะในบรรยากาศ ที่ ใกล้จะเข้าจุดสุภาบังนะพี่น้องอากาศหนาวเย็นเขตนี้เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกพี่น้อง อ่ะในสายน้ำ ในสายแม่น้ำนะ เนาะ ไหลจนๆอยู่พี่น้องเลย ชาวบ้านเขาเจ้ากันย่างแต่ไก่พุ่นนะมาซักเครื่องซักผ้าอยู่พี่ อ่าชาวบ้านบักเธอเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาอาบน้ำอยู่นี่ตอนแรกพี่น้อง อากาศหนาวเย็นได้พี่น้อง เขตนี้เนาะ ภูเขาอ้อมหอบ แนวกินเท่ากับ ชิ้นแห้งพี่น้องสองสามต้น กับข้าวเหนียวหน่อยนึงเนาะ เออ ถือพบผ้ามาจนพุ่นละ เย็นมาแล้วพี่น้องเลย ไว้เต็มเมื่อคืนนี่นะ บ่ได้อุ่นมื้อเช้านะเพราะว่าเดินทางมาแต่เช้าๆ เนาะเดี๋ยวเรามากินกันเลยพี่น้อง เออเต้มาเขตนี้อากาศหนาวพี่น้อง เออต้องใส่ชุดกันหนาวแล้วก็ชุดกันฝนได้จังรอดเพราะว่าบางบ่อนนี่ฝนตกน้ำฝนพลอยมื้อนี้ก็ บ่เห็นดวงตะเวนมืดมือได้ สามมื้อแดดเป็ดมื้อฝนนะ กินข้าวก็บ่มีสถานที่ ชมบรรยากาศไปนํพี่น้องเอ้ย คักหลาย เนี่ย กับชิ้นแห้งข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวก็ <laughs> ข้าวเย็นพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเสี่ยงเนี่ย เพราะว่าเฮากินข้าวผู้เดียวเฮาไปผู้เดียวเลย บ่มีทีมงานมื้อ มาได้โอกาส ไปกับทีมงานเนาะ ว่างนี้นี่ ผู้เลอมักมาเที่ยวชมแบบ บรรยากาศ มานอนพักคืน ตั้งแคมปิ้งพี่น้อง พัก ภูเขาอ้อมหอบเลย บ่อนอาบน้ำก็มีน้ำเย็นน้ำลิ้น ไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย น้ำบ่แห้งนะ ถ้าฤดูฝนนี่เขาจะ ไปตามเส้นทางนี้บ่ได้พี่น้องคาบแม่น้ำนี่บ่ได้ เพราะมัน น้ำลึก แต่น้ำนี่ใสงาม ไหลมาจากภูเขาเนาะ ภูเขาอ้อมหอบ แต่มักในบรรยากาศและกับธรรมชาติเขตนี่ ผู้เดียวก็มาพี่น้อง เราเขตนี้เขาเป็นชนเผ่าที่ชนเผ่าเราถึง บอกเข้าใจภาษาเขาเลยแต่มักในธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ พัก จุดแขนพี่น้อง ชนบทเขตนี้ผักหลายพี่น้องผักกูดโดยเฉพาะ นะ แต่ละบ้านชนบทเขตนี้ พอได้ขายอ่าพอได้กินนะ โอเคนี่พอได้กินนะ แถวนี้มันบ่มีตลาดตะลี่นะ ต้องหา หามากินนะ พอกันได้ พักนี่เขาเจ้าให้กันเลย บางบ่อนนี่มีนาแซงนำ ใช้น้ำลิ้นมันจะภูเขาเขาเห็นนาแซง ตัวบริเปลืองน้ำมัน อืม น้อง นั่นไง ที่จักไม่ได้ใช้ ได้เด้อ ได้เลย <laughs> ส่วนหลักก็จะเป็นรถจักรมอเตอร์ไซค์เนาะ เขาเที่ยวเส้นทาง ระหว่างจุดชุมบะบังหาม จุดชุมแจกตูบเนาะ แต่จุดชุมบะบังหาจุดชุมแจกตูบจะมีหลายบ้านอยู่เนาะ มีบ้าน ตะปองเนาะ บ้าน บ้านหน้า บ้านชมลู บ้านตะลุเนาะเขาจุดชุมแจกตูบ แต่ว่าเส้นทาง ขึ้นภูลงภูขึ้นเขาลงเขา ถ้ามีโอกาสจะขึ้นแล้ววิ่งระเบิดพี่น้อง แต่ว่าไปคนเดียวเนาะ เลยบอกกล้า ความเป็นเฮวหลาย กินข้าวเด้อ กินข้าว นี่รถเขาเจ้าลุยขนาดได้แห้งเด้อพี่น้อง อ่ะโอ้ โอ้เธอ สายลุยได้จังไปรอดได้ มาเขตนี่พี่น้องเอ้ย แม่น้ำที่ยังคงอุดมสมบูรณ์พี่น้องเนาะอ่ะ ในชนบทแห่งนี้ เป็นชนบทที่ห่างไกลซอกลีกนะเขตผาบังจุดจุดชุมผาบังจุดชุมเจียงตูบ อ่าจุดชุมละโกอย่างต่างๆเนาะอยู่กับเขตเมืองนอกอยู่บนผ้า เออไปเขตนี้นะโอ้ประทับใจหลายนะ อ่ะมาเบิ่งมาชมแล้วประทับใจหลายแต่มื้อนี้ก็ โชคบ่ดีไปได้ไปผู้เดียวพี่น้องบ่มีทีมงาน ลุยผู้เดียวเลยอากาศหนาวเย็นนะ พี่น้องนะ อ่า จากเขากินข้าวแล้วมันเดินทางต่ออีกพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ยเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ยคนพลอยพร้อม โอ้เตะ ว่างนี่มันเลิกว่าง รถไถหน้าเขาลงนี่ ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยลงไปโฮเทนนอก จะไปทางชนนั้นเนาะ ไปได้เลย